สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์บัวคำ
ผมนายกิติศักดิ์ สาลือ
นำเสนอแหล่งเรียนรู้ตำบลสามพี่น้อง วัดซอยสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลสามพี่น้อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี
วัดซอยสองมีพื้นที่กว้าง มีความสะอาดสูง และมีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของอำเภอแก่งหางแมว
ประวัติความเป็นมา ตามคำบอกเล่าของคนรุ่นปู่รุ่นย่า เล่าขานความเป็นมาของหมู่บ้านซอยสอง ว่าแต่เก่าก่อนไม่ใช่หมู่บ้านที่อยู่ติดถนนเหมือนปัจจุบัน แต่เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ที่มีผู้คนเข้ามาบุกเบิก ตัดไม้ถางป่า สร้างบ้านเรือนและชุมชน จำเป็นต้องมีเส้นทางลำเลียงซุงออกจากป่า จึงทำให้เกิดเป็นเส้นทางลากซุง ต่อมาจึงเรียกเป็นชื่อซอยตามลำดับ ซอยหนึ่ง ซอยสอง เรื่อยไปถึงซอยห้า และใช้เป็นชื่อที่ตั้งของหมู่บ้านในเวลาต่อมา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ที่ตั้งเดิมของวัดซอยสอง คือ บริเวณบ้านพักครูของโรงเรียนบ้านซอยสองในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อก่อนเป็นเพียงที่พักสงฆ์ สร้างเป็นศาลาไม้ขนาดเล็ก มีกุฏิพระ สองถึงสาม หลัง มีบ้านเรือนอยู่ในละแวกวัดไม่กี่หลังคาเรือน ได้แก่ บ้านของคุณยายทอง บ้านของคุณตาเผือก ลูกของคุณยายทอง บ้านของคุณตาอี๊ด เป็นต้นค่ะ ต่อมาในช่วง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่ออภิชาติ อภิโชโต พันโทอภิชาติศรีสว่างวงศ์ ได้เข้ามายังหมู่บ้านซอยสองแห่งนี้ พร้อมกับพัฒนาหมู่บ้าน ท่านได้ทำการก่อตั้งโรงเรียนประจำหมู่บ้านขึ้น คือโรงเรียนบ้านซอยสอง อภิชาติราชอุปถัมภ์ และยังทำการย้ายที่พักสงฆ์ของวัดซอยสอง ไปที่บริเวณเขาวัว เป็นเขาที่อยู่ในซอยลากซุงซอยที่สอง หรือก็คือที่ตั้งเดิมของหมู่บ้านนั่นเองค่ะ และเมื่อโรงเรียนถูกสร้างจนเสร็จแล้ว หลวงพ่ออภิชาติก็ย้ายไปพัฒนาพื้นที่อื่นๆต่อไป จากนั้นผู้ใหญ่บ้านดำรงมะปางอ่อน ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น ได้ไปกราบนิมนต์หลวงพ่อเพชร อัฏฐกาโม มาเป็นเจ้าอาวาสวัดซอยสอง โดยทำการย้ายวัดอีกครั้งหนึ่ง จากที่ตั้งอยู่บนเขาวัว มาตั้งอยู่บริเวณหอประชุมหมู่บ้านในปัจจุบันค่ะ ด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้านในชุมชนบ้านซอยสอง หลวงพ่อเพชรและชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างและทำนุบำรุงวัดซอยสองเรื่อยมา และได้สร้างศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นศาลาไม้ในบริเวณที่เป็นกุฏิของพระสงฆ์ในวัดซอยสองในปัจจุบัน และได้จดขึ้นทะเบียนแต่งตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จวบจนถึงวาระสุดท้ายของหลวงพ่อเพชร โดยความเลื่อมใสศรัทธาของคนที่นี่ ที่วัดซอยสองยังคงเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อเพชร อัฏฐกาโม เจ้าอาวาสรูปแรก เพื่อให้ทุกคนได้สักการะท่านต่อไป นอกจากนี้ยังสามารถเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่สวยงามของเมรุเก้ายอด สร้างจากพลังศรัทธาของชาวบ้านในชุมชนที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดในจังหวัดจันทบุรี อีกทั้งวัดซอยสองได้มีการสืบสานประเพณีการลอยกระทง ซึ่งเป็นการลอยกระทงรอบโบสถ์ เป็นแห่งเดียวในจังหวัดจันทบุรี